สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไลฟ์อินอีสานช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงในวันนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวเจออีกราย สาวทอดปลาแดดเดียวหันมาอีกทีถึงกับขนลุกเจอหนอนยั้วเยี้ย สาวโพสต์คลิปลงใน TikTok ทอดปลาแดดเดียวที่ซื้อมาจากตลาด หันจะไปหยิบตะหลิวกลับมาอีกทีเจอหนอนออกมาจากตัวปลา โลกออนไลน์มีการแชร์คลิปจากผู้ใช้ TikTok ซึ่งโพสต์คลิปวิดีโอขณะทอดปลาแดดเดียวในกระทะ ซึ่งตัวหนอนไต่ยั้วเยี้ยเต็มไปหมด พร้อมระบุข้อความซื้อปลาแดดเดียวมาจากตลาดกำลังทอดหันมาหันหลังไปหยิบตะหลิว หันกลับมาขนลุกเลยจ้า ทั้งนี้เจ้าของตัวก็ได้ไปโพสต์ใน TikTok ก็มีผู้ใช้ TikTok เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก โดยมีผู้เข้ามาสอบถามว่า ก่อนจะทอดปลาไม่ได้ล้างก่อนหรือ ซึ่งผู้โพสต์คลิปก็ตอบว่าล้างค่ะ แต่มันคงหลุดอยู่ข้างใน พอเจอความร้อนก็เลยเห่ออกมา เอาละวะครับทีนี้หากพี่น้อง จะกินอะไรก็ฝากระวังกันด้วยนะครับ ดูให้ดีๆ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ